ตอนนี้โนดาราโนไทยมาตามไทยห่างสิ้น ไอ้มาลา เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ แล้วปากกากรองได้มาไหม ได้ไหมปากกา ปากกาได้ไหมยังประกาศ พี่เลย ทำไมจะไม่ได้ฮะได้พี่อโนไทยได้เหรอ ขอบใจอยู่ไหนเนี่ย เชิญนะพี่กลองฮะ โอ้มาเร็วเหรอมาแล้วไปรับมา ไปรับมาที่ยาย หมดเรื่องกันสักทีแหมโล่งใจเบาสมองไปหน่อยทีนี้ ก็จะไม่ต้องคิดถึงเรื่องการรบราฆ่าฟันกัน ไอ้สงครามนี่เมื่อเกิดขึ้นแล้วแหมมันหนักใจมันสงบไปซะแล้วก็รู้สึกโล่งใจสบายแล้ว บ้านของเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินกันก็มีระเบียบเรียบร้อย เกิดสงครามขึ้นนะมันเสื่อมทั้งศีลธรรมและวัฒนธรรมมันไม่ใช่ของง่ายนี่ ไปก่อความรู้ให้เกิดขึ้นกับจิตใจประชาชนเสร็จสงครามแล้วโลกมันก็เจริญขึ้นดีขึ้นแต่อย่ารบดีกว่าใช่แล้วเสด็จพ่อเสร็จอย่างนี้ไปวัดพระฤาษีนะ เคกแป้งเลย แล้วต้องรับบัมซับ ลูกแม่ แม่รับรองพระกากรองลูกแม่นี่อย่างแน่นักนะ แม่นึกว่าเจ้าก้าวใจลูก ว่าโนไทยชัวจ้า ก็ข้ามาเสียเติดน้องเจ้ากรองนาง พี่พิษแล้วแก้วตาอย่าได้โกรธ น้องกรอง นั่นสิ ขออภัยมันเถอะ เราเป็นผู้ชายก็เมื่อเราผิด เมื่อพี่ผิดแล้วแก้วตาอย่าได้โกรธอย่าลงโทษพี่ชายแม่นายนักนะ เลิกรบกันเสียที เพราะเราไม่ดีถ้าต่อไปนะเราจะเป็นสุขสนุกใจ พ่อแม่ของเจ้าว่ายังไงนะลูกนะเสด็จพ่อยังเตรียมการรบ เสด็จแม่ยังผูกมั่นอาฆาตแต่หม่อมฉันคนเดียวเท่านั้นยังคิดถึงพี่ไทยอ๋อขอบใจฮะ พี่ไทยคิดถึงน้องไหมจ๊ะพี่คิดถึงจ้ะ พี่คิดถึงจ้ะ พี่หนีจ้ะ <laughs> พี่ขี้ขลาดจ้ะว่างั้นพี่ตาขาวด้วย เตรียมคว้านให้มือ ว่าโอ้บนลูกพระลูกยา แม่นึกแล้วว่าบากานี่นะต้องใจดี พี่หนีจ้ะ <laughs> พี่ขี้ขลาดจ้ะ ว่างั้น พี่ตาขาวด้วย เตรียมขวานให้มือ ว่าโอ้ บุญลูกพระลูกยา แม่นึกแล้วว่าผกานี่นะ ต้องใจดี ตัวขาวใจขาวสะอาดผ่องลูกนะ นึกแล้วว่ากรองเจ้าจอมศรี เข้ากอดบาทมารดา แล้วผกาทำโศกีว่าเสียทีเสียแล้ว และมารดา เสียทีที่แม่ยกแม่ยอลูก จะฝังปลูกลูกรักให้หนักหนาแม่นะ ไม่เป็นไปเหมือนใจพระมารดานางทำนางโศกา ทำไมนี่ อะไร เรื่องอะไร ฮะ ไม่ต้องร้อง เมื่อจะมาอยู่ในเมืองนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวไปถึงพ่อ ไม่ต้องคิดไปถึงแม่ ว่าเขาจะมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ หมดเรื่องแล้วนี่ ไม่มีอะไรแล้ว อย่าร้องเลยกรอง อย่าร้องเลยน้อง เรื่องอะไรอะไรมันเป็นหน้าที่ของพี่เนี่ย พี่ก็เป็นยอดบุรุษเหมือนกัน ไม่ต้องสงสัย คนคนหนึ่งเหมือนกันอย่างพี่อะ มีเรื่องอะไรขึ้นก็เป็นหน้าที่ของพี่ทั้งนั้นแหละ แหลงนี่ไม่คิดถึงอาบัติ นิ่งเถอะลูก อะไรนะ เจ้าเสียใจนัก เสียใจหนา เนื่องจากลูกกลายเป็นคนใจหลาย จะไปใจหลายที่ไหนเล่า นั่นก็คือว่า ห้ามสิ้นที่เขาไปนี่ ถึงใครๆ ก็ได้เห็นเป็นพยาน เมื่อยามมานี่แก้ผ้า ผกากรองกอดเข้าแล้วแกอ้อลอง ตัวยาพินิหาร แล้วปลุกปล้ำทำลูกเหมือนพระจันทร์ นึกสงสารว่าตัวต้องได้หมองนวล ห้ามเท่าใดก็ไม่ฟัง แกยังกอดเข้าสวมสอด แล้วจับต้องแม่ของเรา หนุ่ม หนุ่ม โถ่เอ้ย ยิ่งแก่ยิ่งอะไรฉันก็ไม่รู้ ลูกก็สู้บัดสีที่แกยี่ยวน เมื่อแกก้าวกวน ลูกก็ยอมเสียแล้ว พร้อมใจเลย เป็นศักดิ์ศรีเรื่องบัดสีก็ต้องเล่านี่นะแม่นะ ลูกไม่ปิดคนเฒ่าสักสิ่งเลย แม่ไม่เชื่อเนื้อนมแกได้ชมเชย ลูกนี่เคยถนอมไว้ให้พี่ไทย น้องเสียตัวชั่วแล้วพี่ไทยน้อง ไอ้ไทยร้อง ไอ้ไทยเออ มึงอย่าร้องเลยลูกเอ้ย หนักหนาจริงไอ้หามสิน มันแน่ไปเลยนี่หว่า เมื่อก่อนเคยสัญญาว่าจะดี หักหลังกูหรือรู้ไหมไอ้หามสิน พี่กรองนะแกเล่นชอบกลนี่ พี่ไทยโกรธแล้วฉันเรื่องนี้พี่ เมื่อความราคินสารพัดกูบัดสี มันเล่นลิ้นหลอกกู เดี๋ยวนี้กูรู้ดีเรื่องเอาอีปากกากรองมึงต้องตาย เดี๋ยวก่อนเถอะ อย่าพูดนะ กูจะบอกให้ไอ้ไทย ไอ้ยักษ์หามสินถ้ามันไม่มีความสามารถแล้ว มันจะไปเอาอีกรองมาไม่ได้ เชื่อไหมอะ แล้วเอามาเทียบกันเข้าทีเนี้ย ว่าที่มึงจะรบกับมันเนี่ย มึงจะสู้มันได้ไหม ด้านหนึ่งซึ่งไอ้ยักษ์หามสินมันได้สร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ลงในเมืองนี้ เอาเจ้ากรองมาไว้ในเมืองนี้ซะแล้ว ไม่ให้สงครามเกิดขึ้น นั่นมีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ความชั่วของมันก็มี ไอ้ความดีของมันก็มีบ้าง เรามันจำเป็นจะต้องเอามาชั่งกันดูก่อน ผู้หญิงนะเยอะ กูจะบอกให้มึงไอ้ไทย พูดอะไรให้มันมีเหตุผลสักหน่อยนะสิ โง่อย่างกับอะไร มันก็จะมาพูด ลูกกรองไม่ต้องเสียใจอะ เมื่อเสียเนื้อเสียตัวไปแล้วก็หมดเรื่อง
โธ่มันไส้ กูดูหน้างามสินไม่ได้ พี่กรองบอกแม่แล้วถ้าพี่กรอง จะกลายเป็นเรื่องอัปมงคลไปซะแล้วนี่นะ เสด็จแม่มานี้หน่อยนะ ทำไมขอโทษนะ น้องงามสินนะผู้หญิงหรอ อ๋อแล้วทำไมอยู่ในคราบ อ๋อ อยู่ในคราบเหรอเพคะให้แม่ดูหน่อยที่น้อง เชิญแม่มาดูทางนี้มา
ดูไม่รู้ไปไหนผ่านไปโรงโนราอะไรเดี๋ยว แม่มึงตามอยากไปโรงโนราแล้ว ใช่มืดย้อยลาว กล้วยกว้าใช่จะที่นั่นเดี๋ยวไม่ติด
โอ้โถลูก เห็นไหมแม่แม่แล้ว โอ้แม่ยอดชีวิตชีวาแม่ลูกนะ
ได้ตั้งใจไป ได้ตั้งใจไปกูก็ดี
มันสวยแน่นักแลสิวแม่ได้ยินแต่เสียง ว่าจังจังซะนอมันเพียงแต่เพราะสำเนียงกันได้ยินเสียงเอ็นลางก็แล้วนี้ นางปลื้มใจ ว่าชาตินี้จะไม่ทิ้งจริงดอกแก้วลูกนะ รับควันก้าวว่าในเมืองใหญ่
กูไปกูไปกูแก่กูเฒ่าไอ้ใจ เรื่องคนยิ่งหรอกนะ พูดว่าจะไม่เอาเคยจนแก่อยู่กันจนแก่ ยิ่งคนนั้นไม่เคยไป แทงตัวมันก็ดอก ไม่เคย ไปยอกมันดอก มันหมดเสียที่แม่มึงหรอก แต่เขาบอกนะกูก็เพียงแต่เชื่ออยู่กัน กูไป9 ปี 10 ปีกูทำบรูมันลบมันบอกว่าดีกูก็ว่าดีกันแหละแต่กูเว้นใจแม่มึงวันนี้ลูก กูรู้สึกตัวว่าคนเราก็แก่แล้วหมดขาลูก หมดขากูไปกูไม่อยู่ กูไม่อยู่เป็นความจริง เอาเมียแล้วเอาเมืองด้วยกันนะอย่ากำสิ้น มึงเอาเมียโลกู เอาเมียโลกูกูไม่เสียใจที กูตื้อว่าแต่มึงทำเป็นประโยชน์กับเมืองกู แต่ผลสุดท้ายมึงเอาเมียกู กูคิดว่ากูโซ่มึงไม่ได้วิชาความรู้ก็มึงรู้แล้วว่ากูเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองแต่กูหมดใจในเรื่องเมียกูยังวิ่งงั้นเฮ้ไปหามึง กูตั้งแต่นี้กูจำไว้ในใจกูเป็นตำรับตำรากูได้สอนลูกสอนหลานเพราะหลักฐานมันเกิดขึ้นแล้วได้เห็นชัดแจ่มแจ้งเป็นตำรับเล่มหนึ่ง ว่าธรรมดาผู้หญิงอย่าพูดเลยว่าฉันรักตัวจริงรักตัวจริง คนที่ว่าฉันรักตัวจริงตัวจริงไม่ห้าใจนั้น ยิ่งนั้น ชายมาเกรงใจพวกดอกไม่เคยไปอ่านบาดอกแต่ยับเข้าบาตรงไหนมันทุกคนกูไม่ยก ฉันไม่รักใครจะไม่รักใครลงไปตองตัวมันก็ล่องแต่มันก็อ้อนไปทันทีพ่อกูโล่ใช่แล้วทีนี้นี่ตัวย่างแม่มึง กางเกงอยู่ตรงไหนไอ้ตัวที่เพิ่งรีด
แหมมันใช่จริงๆนะ
พ่อไปผมก็ไม่อยู่
โง่บักซบ ถอดไอ้ดูกันให้หมดที่ลูก ถอดเลยจ้ะน้องถอดนะ ถอดซะลูก ถอดซะลูกนะ คนดีก็แม่เนี่ยอย่าถอด
เลยเอาเลย มันได้เรื่องออกมันสิ โอ้ย
เรือติดกับคนนุ่มมือ
รำคาญจริงๆกับไอ้ยักษ์คำสินนี่นะ
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมหยุดก่อนนะ นี่ในพระราชวังไม่มีใครนะ ถ้ามีคนมากคำพูดของพระองค์น่ะ ทุกคำล้วนแต่นำความเสื่อมเสียมาให้เมียใช่ไหม ชาติหนึ่งนี้ อย่างอิทธิจินดาเนี่ย มันรักแต่คนคนนี้เท่านั้น ทูลกระหม่อมเชื่อไหมว่ายักษ์นี้มันเป็นผู้หญิง
ใคร
ยักษ์เนี่ยมันผู้หญิงไอ้หามสินนั้นมือผู้หญิง มันอยู่ในคราบยักษ์นั้น
ลองเล่นนะ ลองเล่นนะ ไอ้อโนไทยเนี่ยมันชาติโง่บักซบเนี่ย เหตุไฉนหรือที่มันพากันมาเองเลยมันยังไม่รู้เนี่ย
จะไปว่าใครทูลกระหม่อมทางหม่อมฉันไม่บอกก็ทูลกระหม่อมยังไม่รู้
ไอ้อันทุกข์กัน
ตาไม่มีแววนี่จะบอกให้ มาดูตา ถอดซะลูก
โอ้หัน โทษจะโลกโทษจะโลก มาข้าวใจพิษไม่ใหญ่เล่นกูไปดู
แล้วโยวายโยทอดกราบ เนื้อกราบเศร้าด้วย แกชุมแกช่วยที่น่ารัก น้องเออเสนักหน้า
พี่พูดลอกหยอกเล่น เลตาน้องเห็นกับตาอนิจจาผู้ใจ นี่อย่างไร อนุไทยใจอ่อนนะน้องนะ เมียล้อเล่น ยังไม่รู้เชิงเชนว่าอย่างไร
มาถ้ามาดูจะตานี่คนดีนี่สินหามสินเขา ถ่ายให้พ่อดูที่ลูก เสด็จพ่อจะนึกอะไรนะฮะนี่ อย่างนี้
อ๋อ แม่เอ้ย ทำไมบอกแต่ก่อนกูไปเมืองซอย ไทยเอ้ยพะยาค่ะ ห้ามใครผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างแม่ดูสิ ไม่ทราบฮะ นั่นแหละอามสินนั่นน่ะอามสิน
ลูกไทยนี่เลยหามสินเขาเนี่ยสายให้ อโนไทยดูที่ลูก ดูเถอะดีไทยอย่างนี้ โธ
ทำไมถึงไม่รู้นี่พากันมาเองนี่ พี่นึกแล้วเนี่ยนึกแล้วกูหยัดแหม่มเดี๋ยวก็ ทีบตายจะเกิด นึกแล้วกูนึกแล้ว เพิ่งนึก อีแท่งเมื่อเปิดเดากัน แล้วพอรู้อามสินเจ้าทำไว้ นี่พี่ไทยนึกว่าอยาก อันสักดา สกัดทางกว้างปีนี้ไป พี่เข้าใจว่าอยากแลน้องแน่นักนะ
พี่ไทยรักด้วยนะรักน้องศิลน้องศิลก็รักพี่ไทยพี่ไทยรักพี่กลองนะ
ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องพูดเลยน้องยะ กูที่ไปถอยหน้ารังไปจริงๆพากูนะ มันโหลดพ้นขึ้นมาพอ เรื่องเดียวเช้านั้นโลกกูหยัดมองมั่งไม่หยัด กานับว่ากูครองกองพี่ต่างสองเตอนี่แหละ จะรักน้องครองนางแม่นาไม่อ้างอาย จะรวมกว่าเกียงสายกองปีไว้ซาเบอร์ รักต่างสองน้องจริงไม่ทิ้งเธอสิ้นก็เสนอ เรื่องพี่สวย ด้วยเห็นใจ รับพี่สวยมาไว้ด้วยนะว่าพี่ เราก็คิดถึงเรื่องสวยก็มั่งสิลูก
รับพี่สวยมาไว้ด้วยนั่นแหละพี่ เป็นสัตว์สีทั้งสาม พี่อย่ามีความสงสัย ถ้าเมียสองมองเสียนั้นพี่นั้น เดี๋ยวเมียจะไม่ไว้ใจ เมื่อเมียสามแล้วห้ามใจ ในพระองค์
เป็นหมูควายอยู่พอเลยทุก ไม่หรอกกวนชาติแย่และมึงทำใจ
แย่
<laughs>
ถ้าน้องช่วยได้ช่วยพี่ พี่จะชื่นชีวิต เหมือนคืนคิดชีวาน้องนาไม่ขาดปง เพราะพี่สวยเป็นกูเดิมเริ่มรักอง
ถูกแล้วน้อง
ถ้าไม่ซ้อมส่งแล้วสวย คงสวยเลย
ใช่แล้วน้องใช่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 
พี่นึกว่าจะชายหำสิ้นนี้ มาจากธานิน ไปเอามาเติร์นี่บอกน้องอย่างเปิดเผย เพราะอามสวย เขาเคยช่วยน้องอะ ไม่ลาเลย
แล้วการคุ้นเคยกันกับปีนี้อย่างไร
ถ้าไม่รับเขากลับมาไว้ด้วย สงสารสวย ชมยงแม่จะสงสัยแม่นะเพคะ นี่พี่กรองเห็นกับน้องหรือยังได้ มาเอซี่มีสามนั่นพี่นะ
ความปันปัว นั่นถูกแล้วถูกแล้วปรับความเข้าใจกันซะก่อนในระหว่างเราเนี่ย จะให้มันมีเพียงสองดีหรือจะให้มีสาม
พี่กรองนั่นแหละนึกว่าจะเตือนน้องศิลอยู่แล้วว่าไปเอาพี่สวยมาด้วย ลูกแม่
ใช่ลูกไอ้ไทย ลูกไอ้ไทย เอาหัวลงพอเมียลงใจกันเสร็จ แล้วข้อหักเสร็จแล้วไม่เข้าเรื่องไง จ้ะลูกเอ้ยใจเอ้ยได้อุดเหนียวล่ามกับแพกว่าไอ้กาก
แล้วราชานั่งด้วยกำลังตันปลื้มใจ เลวาโตไปก็เป็นสุข เอ้ยสนุกดี ในตานาทีได้นางสาวมาตั้งสามรัวมอง เราได้กรองยอมสิ ได้กรองสามสาวงาม แล้วดื้อว่าตามวาทีแล้วความปราณีก็ห้ามสิ้นเจ้าตามรอย ร่วมกราบเสร็จกันสำเร็จ แล้วเลยลารีบออกจากพารานั่งปราศรัย ถึงเวลาธุระเราต้องเรียกพี่เท่งนะ เห็นไหมล่ะเจ้านาย เห็นไหม
เห็นครับ <laughs> เมื่อเขาสนุกกัน เขากินกัน เขาสบายกัน ก็ไม่เคยเรียกพี่เท่งใช่ไหม อันนี้แหลงก็ว่าเนี่ยด่าก็แล้ว คือเราพวกเสนาข้าชายก็นี่พอ น้องเออ ห้ามสิ้นเนอะ น้องนี่พันพรือมาหรือกัน อียกยองนักหนา เห็นใจหมู่เรา
ฉันเห็นใจน่ะ ฉันคนจนเนี่ย มาเป็นเมียของพี่ไทย
ครับ ฮ่า นึกไม่ใช่นั้น ออกมาถึงถามหา อีไปธุระลาวแล้วดิ ถึงนาทีก็ลาวดิ ไปเอานางงามสวยลาวแล้วดิ เรียกเราลงไปนู่นนู่นแหละ ไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
ได้มาคิดกัน
แต่ถ้าพี่ไม่ไปประกอบก็ฉันนึกว่าคงไม่สำเร็จในเรื่องนี้
ครับ ต้องไปประกอบกัน เมื่อฉันสั่งให้ทำอะไรแล้วทำนะ โอ้ นั่นเรา อย่าสั่งสิ่งที่ว่าบัดสีคนเขาแล้ว
ไม่ใช่สิ่งที่อะไรนะ สิ่งที่ควรทำ
เอา ได้ ตกลง
ฉันไม่ทิ้งหรอกพวกพี่ๆ คนจนเหมือนกันเนี่ย ฉันถือว่าพระเจดีย์จะสูงหลิ่วอยู่ได้ก็เพราะรากฐาน
ถูก คนมีจะดีเด่นอยู่ได้ก็เพราะคนจน
ใช่
ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน จริงไม่จริงอะน้อง
จ้ะ
นั่นแหละ แต่ฉันนึกในใจที่เคยคิดอยู่เราว่านู่นว่าเรา เจ้านายที่สูงหลิ่วอยู่เหมือนพระเจดีย์ หมู่โลกธาตุนี่เปรียบเหมือนร้างลานนอกเรานี่ แต่ก็ทำเจดีย์อะ พอเจดีย์เขาสูงเสร็จทาสีเสร็จทำเสร็จติดทองเสร็จ ร้างลานก็ไล่ออก จริงไม่จริงอะน้อง ก็ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ร้างลาน แต่นี่น้องยังอยู่ร้างลานเลย ขอบคุณนะน้อง น้องจิน นั่น นี่ต่อเชิญใจไอ้เท่ง
อย่าต้อง
ขอโทษเลย ร้างลานตัวก็มั่งไม่ได้จำพรือ เอ๊ะ ใช่ค่อยร้างลานเปรตนี่ ลามปามนักแรง
พูดแต่ต้องใช้มือเลยนะ
นั่น ฉันลืม ลืม ไม่ว่างอะ ลืม ลืมไหม <laughs> อันนี้ก็อยู่ในคราบ แต่ไม่อยู่ในคราบมัน มึงต้องติดหม้อน้ำมันมันจะ หม้อน้ำมัน
ว่ามาเถิดพี่มาอย่าช้าที เดี๋ยวหนึ่งถึงที่วัดสิทธา แล้วขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าไทย แม่เอ๋ย